สวัสดีครับพบกับผมโส่ยจาก MAD CHOCOLATEBKK นะครับ วันนี้ก็ ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ Phetchabun นะครับ ไปหาพี่ต้นเนาะที่นางั่วครับ เป็นตำบลหนึ่ง ที่ เขาทำเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจชุมชนโกโก้นะครับ พี่ต้นเป็นเกษตรกร ที่หมักโกโก้และแปรรูปให้กับเรานะครับ จาก MAD CHOCOLATEBKK เนาะโอเค ช่วงแรกเราก็จะมาดูถังหมักกันก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะ ควัก เมล็ดโกโก้นะครับ เพื่อที่จะ หาน้ำเพื่อนำไป หา เชื้อจุลินทรีย์นะครับ ว่ามีจุลินทรีย์ตัวไหนบ้างครับ ที่อยู่ในถังหมัก อันนี้ผมมาวันที่2แล้วนะครับ ที่เริ่มหมักกันครับ นี่ครับเป็น อาจารย์เจริญนะครับ ที่มาหาเชื้อมาเก็บเชื้อจุลินทรีย์เพื่อไปวิเคราะห์ดูครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลโกโก้นะครับ ที่ คุณภาพไม่ดีแล้วกันก็เลยคัดแยกออกไปครับ ที่นี่ก็จะมีการคั่วโกโก้แบบดั้งเดิมด้วยนะครับ โดยใช้เตาถ่าน คั่วแบบกระทะครับ ก็จะมีญาติๆแล้วก็มีชาวบ้านครับที่มาช่วยกันทำงานที่วิสาหกิจชุมชนที่นางั่วนะครับ โอเค คุณยายนี่เขาก็จะเริ่มคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนมันสุกใช้วิธีแบบดั้งเดิมแบบบ้านๆนะครับ ต่อมาเรามาดูสวน ลูกสวนของพี่ต้นนะครับ สวนนี้เป็นสวนที่ ต้องบอกก่อนว่าผมชอบมากๆเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นพืชผสมผสาน และก็เป็นพืชอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับ หลักๆที่นี่ก็จะมีปลูกโกโก้ มีปลูกกล้วย มีมะพร้าวครับ แล้วก็มีใบ เล็บขรุดนะครับ แล้วก็จะมีพืช สมุนไพรแซมต่างๆครับ ตัวนี้ ต้นอายุประมาณ2ปีได้นะครับ ผมดูแล้วรู้สึกว่า มันอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ แล้ว ต้นโกโก้แต่ละต้นดูมีชีวิตชีวา มีความอุดมสมบูรณ์ ดูเขามีความสุขมากๆเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ แล้วก็รอบๆสวนที่นี่ก็จะเขาส่วนใหญ่จะปลูกนาเป็นปลูกข้าวกันนะครับ อันนี้เป็นผลโกโก้นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะเดินเข้าไปในสวนเรื่อยๆนะครับ คือข้างๆเขาก็จะมีร่องน้ำ แล้วก็ต่อท่อน้ำ ให้ พืชต่างๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าสวนครับ เป็นหน้าสวน ต่อมาผมก็จะขับรถไปเรื่อยๆครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่อาร์ม รอบๆก็จะมีทุ่งนาครับ มีภูเขาครับ เราไปช่วงเย็นๆนะครับ โอเค เราก็จะมาถึงที่ที่หนึ่งที่เป็นอีกสวนหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันครับ พืชนี้ สวนนี้ก็จะเป็น ปลูกแบบ พืชผสมผสานนะครับ ก็จะมีกล้วยล้อมรอบนะครับ ก็จะมีผักชายา มีผักมีผลไม้ต่างๆด้านในนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ ปลูกโกโก้อย่างเดียวนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ทางเดินมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แบบเรียบหรูขนาดนั้นนะครับก็เดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเข้าไปที่นี่จะ ปลูกต้นโกโก้แล้วก็ทำเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำเพื่อให้น้ำเข้าไปด้านใน โอเคที่ผมดูช่วงแรกก็ถามเขาเอ้ยพี่อันนี้ต้นปีหนึ่งเหรอโอ้ต้นปีหนึ่งมันได้ผลผลิต แล้วได้ลูกที่สมบูรณ์ลูกที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมก็ ทึ่งเหมือนกันว่าเอ้ยปีหนึ่งมันได้ขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะบอกก่อนว่าต้นนี้เป็นต้นที่ ปักชำแล้วกันครับถึงจะได้มีขนาดนี้เราก็จะมาถึงเย็น ตะวันตกดินครับอันนี้เป็นช่วงเช้านะครับเป็นช่วงเช้าที่บนดอย เฮ้ยไม่ใช่จะเรียกไม่ใช่บนดอยครับบนภูเขาแล้วกันครับ โอเคผมจำเขาไม่ได้เนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อันนี้อยู่สูงมากไปลำบากมากครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายตอนกลางคืนเท่าไหร่ อันนี้บรรยากาศดีมากเป็นช่วงประมาณ 7 โมงนะครับ 7 โมงเช้า ตอนนี้เราก็จะมาไลฟ์สดกันนะครับจากแก๊งคาคาวฮับนะครับนี่เป็นช็อกโกแลต เป็นโกโก้แมสครับ ก็จะมากินช็อกโกแลตร้อนกันข้างบนภูเขานะครับ เราจะมีไลฟ์สดแล้วก็ทำ ช็อกโกแลตกินกันนะครับ มีหลายตัวครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีทั้งของไทยแล้วก็ของนอกด้วยครับ อันนี้เราก็จะมามีพี่พิมพ์พลอยนะครับมาร้องเพลงอยู่ในแก๊งด้วยก็รู้สึกว่าสนุกดีครับได้ทำช็อกโกแลตแล้วกินกันแบบหลากหลายมีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับที่ ตามมา กินช็อกโกแลตดื่มด่ำไปกับเราด้วยครับ อันนี้หมอกลงค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็จะมีเม็ดฝน ค่อนข้างที่จะแบบโรยๆหน่อยแต่ว่าเราก็ยังพอทำงานกันได้นะครับผมว่าสนุกช่วงนี้สนุกมากๆเลย มีการร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ กินดื่มช็อกโกแลตร้อนไปด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่เป็น สถานที่ที่ผมพักผ่อนนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทผมว่าอบอุ่นดีครับแล้วเราก็จะเริ่มลงเขากันแล้วทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ มันก็จะมีดินโคลนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยครับทำให้การเดินทางค่อนข้าง ลำบากอยู่เหมือนกันครับ โอเคต่อมาลงมาเรื่อยๆเราก็จะเริ่มมีถนนนะครับ รอบๆก็จะมีรีสอร์ทมีที่พักเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ที่ผมไปพักก็ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยครับ ต่อมาเราก็กลับมาที่ บ้านพี่ต้นนะครับเรามาดูที่ทำงานกันครับว่าเป็นยังไงบ้างก็จะมีทั้งโรงหมักแล้วก็โรงตากด้านในนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคอันนี้เรากอด้วยครับ แล้วก็มาดูถังหมักครับแล้วก็จะมาเช็คสุดท้ายแล้วเราก็จะมาไปกินไก่วิเชียรนะครับผมก็เพิ่งได้เคยลองเหมือนกันอร่อยมากๆเลยครับ อันนี้เป็นไก่วิเชียร ร้านบัวตองครับร้านบัวตอง สุดท้ายครับติดตามด้วยนะครับนี่แก๊งคาคาวฮับครับขอบคุณครับ